ตัวดี มีตาโต มีตัวสีดำ มี เขา
หออัวบรรทัดนี้ก่อน หออัว
หัว
สออี
สี มีสี ดำ
ต่อไปค่ะ
มี เขา ที่ หัว มี ตัว
อ๋อขอไข่สระอาค่ะ
หอ
อา
ขา ตัว มี เงา
เอาใหม่บรรทัดนี้ใหม่สิ มี
มีขาสีดำกออะกะ
ต่อค่ะ รออะละ
รออะละมออะมะนออะนะ
เก่งมาก
ออะอะ
เก่งมาก พออะพะ
พออะพะบออะบะ
อืม
บออะ
บะ บะ
บออะบะ
ค่ะ ชออะชะ
ชออะชะตออะตะ
ตออะตะ
ตออะตะอะ
รอ
ลออะละมออะมะนออะนะออะอะ
พอ
ปออะฮะปออะปะ
ปออะปะค่ะ
ปออะบะ
บอ
บออะบะ
ทีนี้ชอ
ชออะชะ
ทีนี้ตอ
ตออะตะวัวตัวดีมีตาโต มีตัวสีดำ มี หัวสีดำ มี เขาที่หัว มี สีดำ